สวัสดีครับนี่TATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อย เก้าสิบสองหรือตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่อ่าทางฝั่งของหลงหลงกับหมาของจินนั้นเริ่มบททดสอบของตัวเองแล้วเนาะ ซึ่งก็แบบ เขาเรียกว่าไงเพิ่งยังไม่ทันได้ต่อสู้ก็แบบ โดนยาพิษซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ เหมือนจะอยู่ในภวังค์ของยาพิษอะไรผมว่านะเพราะว่าเหมือนยาพิษเขาจะเรียกว่าไงกัดกินร่างกายกัดกินจิตใจอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยเนาะ ซึ่งนั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ตรงนะครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
มา อ่ะฮะ
เออเออ
อ้าว
เออ
เอาคือแพ้รอบแรกใช่ป่ะ เลยกลับมาพักก่อนนี่เหรอ
อ๋อ
เฮ้ย ไม่ดิหรือว่าโดนภาพหลอนวะ ใช่ป่ะเพราะเขามันจะอยู่ในภาพหลอนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดโดนยาพิษแล้วแบบสลบเข้ามาในห้องจริงแสดงว่าต้องมีคนมาเฝ้าแล้วแม่งไม่มีคนมาเฝ้า แสดงว่าน่าอยู่ในภวังค์นี่จริงด้วยแม่งมาอยู่ตรงนี้
เออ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 
เฮ้ย
เออเออ
ว้าว
อ๋อ
เออ
อันนี้จะให้มาติดอยู่ในความฝันที่อยากเห็นที่สุดในชีวิตอย่างนี้แบบให้ผมเดานะ
เออ
โอ้ดีจัง
อืม
ว้าว โอ้โห
โอ้
ว่าละ
ดีจังเลย
ดีมากดี
ดี
ดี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 
เยี่ยมมาก
ดีดีดีก็ดี
น่ายินดี น่ายินดี
ก็สวยเนาะ
อ๋อ
อืม
ผู้อาวุโส เซียงเซียง
หงจิน หลายปีมานี้เจ้ารักษาสัญญาปกป้องเซียงเซียงมาโดยตลอดและเซียงเซียงเองก็มีใจให้กับเจ้า ตอนนี้ข้าจะมอบหลานรักที่แสนงดงามและมีค่าให้เจ้า
ตั้งเป็น ฝันที่หวานจริงๆ
เจ้าต้องดูแลนางให้ดีนะ
เซียงเซียง ขอบคุณผู้อาวุโส ผู้อาวุโสวางใจได้จากนี้ไปข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเซียงเซียงอยู่ไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม เออเออ
ตอนนี้ยังเรียกข้าว่าผู้อาวุโสอีกเหรอ
เออ เออคือท่านปู่
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ด้วย
เป็นเรื่องน่ายินดีด้วยนะ
ก็อยากยินดีนะแต่ไม่ไม่ใช่ความจริงกันตรงเนี้ยผมว่าตอนเนี้ย ยังไง ฝั่งหลงหลงก็ กลับมาตรงสำนักหอแก้วยังไม่ถูกทำลาย
ที่นี่คือ ฮะ ท่านพ่อ ท่านปู่เจี้ยนท่านปู่กูโถ
ลูกรัก นี่ของขวัญวันเกิดของเจ้า
อ๋อ
ของขวัญว่าเฮ้ย
ขอบคุณค่ะท่านพ่อ
หลานรัก
หลานรักนี่ก็ของเจ้า
นี่ก็ของเจ้า
<laughs>
ขอบคุณท่านปู่ทั้งสอง
โคตรความฝันอะคนที่แขนขาดแล้วแขนกลับมาคืนอะ
หลงหลง
เฮ้ยอะ
อืม สุขสันต์วันเกิดนะหลงหลง หลงหลงต่อไปข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอตราบชั่วนิรันดร์ เออ
<laughs> โคตรความฝันอะ
ไหนแค่ดูซิว่าจะตัดเค้กนี้ยังไง
เออเออ
ฮะ
เออ
ถ้าในเรื่องมันความเป็นความสุขคงจะประมาณเนี้ยผมว่า
ฮะ
ฮะ
เนาะ
หลงหลง
พวกเขาต้องทรมานมากนะ ฮะว้าว
อืม
โอ้
พวกเขาถูกพิษฝังลึกแล้วสติก็ใกล้จะถูกกลืนกินทั้งหมด
โอ้โห
บัดซบ ตอนนี้ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่อยู่เพราะมันอยู่ในระหว่างการทดสอบอะเนาะ
พวกเราต้องเชื่อมั่นในพวกเขา
ตาเริ่มร้อยละ
รีบมาเร็ว ฮะ ฮะ
เสียง
ฮะ
มีเจ้าอยู่เคียงข้างข้ามีความสุขมากเลย
เออ พวกเราจะมีความสุขตลอดไป
เออเออ เออเออ โอ้
เงื่อนไขทำให้ตื่นคืออะไรอะคือแบบ
ย เออเออ เออ
จะเป็นอะไรไป
เออเออ ไม่มีอะไร แต่ว่าชีวิตในตอนนี้สงบสุขเกินไป มักทำให้ข้ารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องจริงอีกอย่างนะเหมือนกับว่าข้าหลงลืมอะไรไป
ต้องฟังไม่รู้ตัวนี่ไม่คือไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเหรออ๋อ
เจ้าอย่าคิดมากเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ดีอย่างนั้นเหรอ
เออ จะพูดถูก
ก็คือต้องให้รู้ตัวว่าตรงนี้ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมมันถึงจะตื่นได้ปะไม่รู้อะมั่ว
ใครเหรอเนี่ย
ว้ายฮะ
หลงหลงเรากลับบ้านกันเถอะ
ความฝันสองคนนี่มันเชื่อมกันว่ะ <laughs> อยู่ในโลกเดียวกัน
เจ้าอ้วนเรากลับบ้านกันเถอะ นี่ เราไปกันเถอะ ข้าลืมอะไรไป
ข้าลืมอะไรไป
หลงหลงเลิกคิดได้แล้ว
ลืมอะไรกัน
เอาแล้วไง
ลืมอะไรกันแน่
แน่
ต้องกลับสู่ความ
รีบนึกให้ออก
ออกเร็ว
จริงละ
เร็วเข้า
เข้า
โอ้ เออ
ฮะ
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ
มีหน้าแขนขวาของท่านปู่เจี้ยน
ใช่
ที่แท้ทุกอย่างนี้คือภาพลวงตา
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอา
อ๋อ
โอ้ อืม
โอ้
ตกแล้วมาอยู่ที่หนึ่งนี่เหรอ โอ้โห
ฮะ ข้าต้องออกไปจากที่นี่
ข้าต้องออกไปจากที่นี่
อย่าไปนะ
วิธีออกไปคือยังไงอ่ะ
อยู่กับข้าต่อได้ไหม
คนที่ข้ารักคือเจ้าเสมอแต่ตอนนี้ข้าจำเป็นต้องไป
เสียงเสียงข้าตั้งตารอในโลกความจริงพวกเราจะได้คบกันเร็วๆแต่ว่าตอนนี้ข้าหนีไม่ได้นี่คือการต่อสู้ที่ต้องทำให้สำเร็จ
อืม อ๋อเหรอเดสติกลับมาแล้วอ่ะ
ถึงแม้พวกเจ้าทำลายทักษะวิญญาณที่แปดของข้าได้แล้วแต่ว่ายังไม่พอหรอก
อือฮึ ต้องสู้กันในโลกตรงนี้เหรอ อุ้ยอ่ะ สวย
ถึงตอนอวสานแล้วสินะ
เจ้าอ้วน
หลงหลง
หลงหลง กระตุ้นพลังอัคคีพยาหงส์ทั้งหมดของข้าถึงจะมีโอกาสชนะ
อ๋อฮะเราจะกระตุ้นยังไงอ่ะ
ข้าจัดการให้ เก้าสมบัติผันแปรเป็นแก้วหนึ่งเรียกแรง
โอ้
สองเรียกเร็ว
ตรงหรอกายกายแท้แล้วป่ะผมว่า
สามเรียกวิญญาณ สี่เรียกป้องกัน
ใส่ทุก skill ที่มีอะเนาะ อืม โอ้ยใช้ป้องกันได้ด้วยว่ะ
ห้าเรียกโจมตี
โอ
หก้เรียก
ยอ่ะ
ห้ามพูด เจ็ดเรียก กายแท้เก้าสมบัติ
มาไกายแท้จริงด้วยมา หอแก้วเนี่ยเป็นทักษะที่โกงมากเลยเนาะ <laughs> พอมาเห็นอย่างนี้เริ่มรู้เลยว่าแม่งโกงมากอะ บัฟแล้วบัฟอีกอะบัฟแล้วบัฟอีกอะ
เจ้าอ้วน สู้ๆ
อืม
พวกเจ้ามีพลังเพียงน้อยนิด
อายา เฮ้ย
พวกเจ้าคิดจะทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
พญาหงส์ ทลายเมฆา
ขึ้นเป็นระเบิดด้วยกันปะ <laughs> เจ็บแบบผมบอกเลย โอ้ยซอสวยสวย
เทียบกับความเจ็บปวดแล้ว เรื่องที่งดงามจิตใจจะสับสนได้ง่ายกว่าดีที่พวกเขารู้สึกตัวได้ทันเวลาและทำลายภาพลวงตาได้เอาชนะข้อจำกัดร่างกายได้อีกด้วย
ใช่เหรอ แอบน่ากลัวกับทางสารเจอนะเพราะทางสารเจอมันความเจ็บปวดเนี่ยมันก็รู้ตัวแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยอันนี้แม่งมันความสุขอะเนาะใครมันมันไม่อยากออกง่าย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 
เจ้าผ่านแล้ว
โอเค
ดิ่งหลงหลงค่าความสำเร็จการทดสอบที่ห้าของเทพสมุทรเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดสิบห้าจากหนึ่งร้อยมาหงจิน ผ่านการทดสอบที่ห้าของเทพสมุทร
ระดับเจ็ดแปดแล้วปะ
พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ
อืม
อ่ะฮะตอนนี้ก็
ปัจจุบันนักเรียนของโรงเรียนลดลงทุกปี
โรงเรียนปะ
เหล่าอาจารย์ที่เก่งกาจก็หายากมากยิ่งขึ้น
เอ้ย จักรวรรดิวิญญาณยุทธครอบครองพลังของวิญญาจารย์เกือบเจ็ดส่วนทั่วดินแดน แถมยังยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่กี่วันก่อน มุขนายกทองคำขาวสาลัสส่งข่าวมาสั่งให้พวกเรากลับไปให้เร็วที่สุด
ฮึ กลับไปเลยถึงแม้เราจะมาจากสำนักวิญญาณยุทธแต่อย่างน้อยก็แยกแยะชั่วนี้ได้ จักรวรรดิวิญญาณยุทธก่อกรรมทำชั่วไม่หยุดหย่อนยังคิดจะให้พวกเรากลับไปทำชั่วด้วยอีก
อืมเข้าใจเข้าใจ
ฝันไปเถอะ
โอ้
พวกเราถ่วงเวลาครั้งแล้วครั้งเล่าข้าเกรงว่าซาลัสคงรู้สาเหตุตั้งนานแล้วตอนนี้แค่ส่งจดหมายมาข่มขวัญ ถ้าในอนาคตใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างก่อจราจรในโรงเรียน ตระกูลราชาเทียนโตถึงขั้นลามไปจักรวรรดิ
งั้นเราก็สู้กับพวกเขาให้ถึงที่สุด
เอา พวกเราสามารถปกป้องตัวเองได้แต่เรานักเรียนล่ะ
แต่นักเรียนอ่ะใช่
ประชาชนในจักรวรรดิล่ะ เออ
เพราะคนพวกนี้ระดับแปดสิบกว่าว่ะจำผิดอ่ะ
ศัตรูได้เปรียบเรื่องจำนวน ดึงดันต่อต้านก็ไม่ใช่ทางแก้เราจำเป็นต้องคิดแผนต้านศัตรูที่เหมาะสมกว่านี้
มา
โอ้
ในเวลาขายประกันแล้วมา
คารวะอาจารย์ทั้งสาม
ฉินหมิง
อาจารย์ฉิน
ฉินหมิงมาไม่ได้บอกกล่าวโปรดอภัยด้วย
ถึงแม้เจ้าจะออกจากโรงเรียนไปแล้วแต่ก็ยังเป็นสหายของพวกเราอยู่ดี
ถังซาน ต่อจากนี้เจ้าจะรับมือยังไง
อ่ะฮะ ถ้าตรงนี้ไม่น่ายากสำหรับถังซานผมว่า
ข้าถังซาน ผู้อาวุโสโปรดชี้แนะ
อืม
อืม อะไร โอ้ไก่แท้เหรอ
ทักษะวิวัฒนาแห่งเขตแดนเทพสังหาร
มา
รกซิวหลัว
โอ้โห อือฮึ
ทักษะวิญญาณที่เก้า
อ่ะฮะ ทำอะไรอ่ะ ระบำเหรอ <laughs> โทษนะผมไม่เข้าใจ เป็นระบำจริงนั่นแหละ
อากายทมิฬสกัดเวหา
อ๋อเพิ่มแรงเหวี่ยง มา อืม เสร็จแล้วเงี้ย
ผู้อาวุโสพวกเราเอาเปรียบแล้ว ถึงจะเป็นแค่กลีบของดอกหอมอมตะ แต่ยังคุมพิษทุกอย่างได้อยู่ดี
ไม่เป็นไร ถึงแม้จะเหนือความคาดหมายแต่ก็น่าจะเกิดขึ้นได้
ใช่อยู่
ข้ายังไม่เคยเห็นใครจิตใจเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นแถมยังเชี่ยวชาญเรื่องพิษเท่าเขา สมกับเป็นผู้สืบทอดที่ท่านเทพสมุทรเลือก จบ
มันมีสมุนไพรกี่ชนิดว่าถังซานเยอะเนาะ
ผ่านการทดสอบเสาวิญญาณสมุทรศักดิ์สิทธิ์เสียวอูเคียงข้างผ่านการทดสอบ
พี่เยี่ยมไปเลย
ขอบคุณผู้อาวุโสที่ชี้แนะ
ต่อไปต้องสู้กับอีกคนอ่ะ
ถังซาน
สองหรือสามปะ
ศักยภาพของเจ้าเกินคาด มิน่าถึงผ่านด่านมาอย่างต่อเนื่องในเมื่อท่านเทพสมุทรเลือกเจ้าเป็นผู้สืบทอด ภายภาคหน้า หวังว่าเจ้าจะสามารถตื่นตัวเหมือนเมื่อครู่ เพื่อปกป้องเกาะเทพสมุทรได้ เจ้าทำได้หรือไม่
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจข้าจะทุ่มเทสุดความสามารถปกป้องเกาะเทพสมุทร
ข้าก็จะทำหน้าที่ผู้สืบทอดผู้ทำพิธีให้ดีที่สุด
ผู้อาวุโส
พวกเราก็ทุ่มสุดกำลังเช่นกัน
ตาจะไหล
พวกเจ้าไปเถอะ
ผู้อาวุโสพวกเราขอลา
เด็กกลุ่มนี้ อนาคตต้องนำความหวังใหม่มาสู่เกาะเทพสมุทรแน่นอน
โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็ สนุกดีตอนนี้เราได้เห็นแบบ ทางด้านของหลงหลงกับหมงจิ้นอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบว่า รู้ตัวว่าเอ้ยนี่กูอยู่ใน โลกแห่งความลวงตาเลยนี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งแบบผมบอกเลยไอ้ไอ้งี้แม่งแอบน่ากลัวแอบน่ากลัวของที่ถังซานเจอคือที่ถังซานเจอมันน่ากลัวที่กว่ามากเข้าใจอยู่ที่แบบว่ามัน มันเล่นกับความรู้สึกที่แย่สุดในชีวิตของเองแล้วก็แบบ ความเจ็บปวดอันนั้นสามารถออกมาเป็นความจริงได้นะมันมันมันโหดกว่านี่ผมเข้าใจแต่ถ้านึกภาพอยู่ในโลกมายาอันไหนที่แบบจะทำให้เขาอยู่ได้นานสุดอะคือโลกอย่างนี้เว้ย คือโลกที่แบบแม่งมีความสุข นี่คือในมุมมองของตัวผมนะถ้าเกิดว่าแม่งโลกนี้มันร้ายมึงจะรู้ตัวไอ้กูไม่อยากอยู่ในโลกนี้หว่าอะไรเงี้ยเราพยายามอยากออกไปใช่ไหม แต่พอรู้ว่าโลกนี้แม่งมันมีความสุขก็ จิตใจเราแบบแม่งอยากอยู่ต่อเหมือนมาหงจิ้นอะไรเงี้ยแรกๆอะอยากอยู่ต่ออะไรเงี้ยมันหลงๆอะถึงจะรู้ว่าแบบ อยู่แล้วมีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนเป็นภาพในฝันที่แบบอยากให้มันมีจริงอะไรเงี้ยทุกอย่างสงบสุขอะไรเงี้ยไม่มีการต่อสู้อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย อ่า นั่นแหละแต่พอแบบ เริ่มรู้สึกตัวแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่นี่หว่าความจริงแม่งปู่กูแขนขาดไปข้างหนึ่งละ <laughs> อะไรเงี้ยแม่งตระหนักว่าอ้าวนี่อยู่ในโลกแห่งมายานี่หว่าอะไรเงี้ยเนาะ เลยทำให้ผ่านออกไปได้อืมซึ่งไอ้คนคนเนี้ยมันเขาเก่งมากนะแต่แบบ เออมันมาเจอกับหมาของจิ้นที่แบบว่าโดนหลงหลงแบบบัฟสุดโหด <laughs> เลยแม่งแพ้อย่างงี้เนาะเลยแพ้ในตรงการประลองนี้ไปคือถ้าแบบสู้กันหนึ่งหนึ่งอ่ะชนะยากอ่ะตรงๆเลยแทบไม่ไม่มีโอกาสชนะเลยดีกว่าผมพูดอย่างนี้เลยถ้าหมาของจิ้นเจอหรือหลงหลงเจอหนึ่งหนึ่งเนาะแต่พอสองหนึ่งอ่ะแม่งมันมันได้ไปพวกเนี้ยมัน combo กันได้ หลงหลงมัน combo ได้ทุกตัวแล้วหอแก้วตามที่ดูมามันเป็นสายที่แบบแม่งซับได้ให้ทุกให้ทุกอาชีพอ่ะในถ้าเป็นในเกมเนี้ยเนาะเออ นั่นแหละส่วนถังซานนี่แม่งไม่ต้องพูดถึงมันมีอุปกรณ์เตรียมมาพร้อมหมดแล้ว มีสมุนไพรอะไรนู่นนี่นี่มันมาพร้อมหมดเนาะต่อให้ไม่มีสมุนไพรอ่ะผมว่าก็ชนะได้แต่มันจะสู้กันนิดนึงอะไรเงี้ยต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถือว่าชนะได้เดียวโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราสวัสดีครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼不停留。